คือวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าของที่ร้านเขาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เอ้ยต้องไปดูนี่ด้วย วันนี้เราจะไปร้านช่างเดชด้วยครบเลยแต่ว่าของอาร์มกับถังมันอยู่ร้านช่างเดชไปช่างเดชอันนี้แบบว่าโอ้โหร้านช่างแบบรถเยอะมากเลยอันนี้ไม่ได้แบบรถลูกค้าเลยใช่ไหมพี่เด็กๆขอหลายคนเลยบอกว่าพี่มีถังแบบว่าถังพิเศษอาร์มพิเศษแบบย่นแบบสไตล์53อย่างเงี้ยพาจัดชมหน่อยดิพี่พาไปดูหน่อยพี่ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับป๋าเฟรม 90 องศาและอยู่กับใครวะ
ใครวะ
อยู่กับเฟิร์สเซอร์เวย์เนี่ยวันนี้เราก็นั่งรถตู้ชิวๆมาวันนี้เราอยู่ที่ตลาดพูนทรัพย์วันนี้เราจะมาซื้ออะไรครับพี่เฟิร์สซื้อดุมเฮ้ยอยู่เธอนี้ปะเนี่ย
ดุม ดุมหลัง ยูเทิร์นหน้า
เดือนหน้าวันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นคลิปชิวๆอีกแล้วน้องๆอยากจะขอเลยว่าพี่เวลาพี่สั่งของพี่สั่งอะไรพี่สั่งจากไหนสั่งกับใครไปซื้อที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็ถามว่าสั่งกับพี่เฟิร์สได้ไหมครับ
ได้แต่ล
แต่ลำได้สั่งกับพี่เฟิร์สก็ลำสั่งกับผมได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าผม
ำกว่า
ลำกว่า แล้วก็จะสั่งทางร้านได้ไหมก็ได้ก็ไปติดต่อกันเองแต่วันนี้คือบอกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้มาโปรโมทไม่ได้มาอะไรนะคือวันนี้เรามาชิวๆอ่ะใช่ไหมเรามาซื้อของวันนี้ก็ตั้งเป้าว่าเตรียมงบมาเท่าไหร่วันนี้
ก็ได้ ใช่ 300,000 300,000
โอ้โหเฮียมึงซื้อรถแบบว่าได้ตั้งได้หลายลำเลยนะ
เออ
ก็คือวันนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะไปซื้อ ดุม
ถังน้ำมัน
ซื้อดุมซื้อถังน้ำมันซื้อโช้คสวิงอาร์มแล้วก็อะไรอีก
สวิงอาร์ม เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็มึงจะมาซื้อของได้ข่าวว่าจะขึ้นรถแข่งคันใหม่
ใช่ ใช่ทำไนท์ตลอ
จะทำไนท์แข่งด้วยตลออ้าวตลอเลยเหรอ
ใช่
ทำไมไม่ทำแบบว่าเป็นแนวแบบว่าแบบแว้นไปเลยอ่ะหรือว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ก็ มันต้องตลออยู่แล้วหลักเดิมสิวาว
อ๋อตลอก็ง่ายๆเลยคือวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าของที่ร้านเขาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เอ้ยต้องไปดูนี่ด้วยไล่เบาน็อตพอต
ได้เช็คราคาน็อตพอร์ตว่าตัวอะไร
เช็คราคาน็อตพอตก่อนใช่ไหม
เช็คจะน่าเกลียดลองซื้อสามตัวดีกว่า
ใช่เหรอ
เช็คมันจะน่าเกลียด
ได้เลยเดี๋ยว
เราซื้อสี่ห้าตัว
เราจะลองเราลองซื้อ3-4 ตัวแล้วก็วันนี้เราจะไปร้านช่างเดชด้วย
ใช่
บางคนถามถึงไอ้นี่อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะอยากให้พี่ไปรีวิวร้านช่างเดชหน่อยไปหาร้านช่างเดชหน่อยอะไรเงี้ยเป็นไงแบบว่าเอาของจากเขามาจัดรถสักคันนึงอะไรเงี้ยเราก็คือรถตอนนี้เรามันครบแล้วเนาะ
อ่า Okay. ได้แล้วครบแล้ว
เรายังไม่มีอะไรเลยพี่ก็เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อแค่อาร์มกับ
วันนี้ครบวันนี้ครบทุกอย่าง Okay.
วันนี้คือเราจัดครบเลยแต่ว่าของอาร์มกับถังมันอยู่ร้านช่างเดช
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้ว <coughs> นี่พี่เฟิร์สครับเฮ้ยนี่ไงใช่ปะ
ใช่
ใช่ไหมไหนสีไหนอัน
ดูอยู่ข้างล่าง
กำลังดูอยู่เหรอ
ซื้อสีส้มหน่อย
อันนี้อะไรสีส้มเหรอ
เออจะได้สีส้มสีน้ำเงินมีป่ะไม่รู้อะ
เจ็ด อ้าวแล้วทำไงทีเนี้ย
ไม่มีเดี๋ยวส่งไปได้เอาเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องเอาสวิงอาร์มถังน้ำมันไปได้อยู่แล้ว
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านแล้วชื่อร้านอะไรนะร้านเนี้ย
ร้านตสิทธิ์ SPS
ร้านตสิทธิ์ SPN
SPS SPS
SPS คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราเข้าข้างในไม่ได้นะครับเราก็จะได้ดูแต่ข้างนอกนะน้องๆคือบอกเลยว่าเราก็สั่งของไปแล้วนี่ดูร้านเขาแต่เขามีน็อตพอสด้วยว่ะมึงจะจัดลองจัดทั้ง3ตัวป่ะ
ได้
จะจัดตัวแบบไหนแบบไหนครับแบบไหนอะ
เนี่ยดูราคาดูราคา
ร้อย
ตัวละนะ
ตัวละเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละ130
130เฮ้ย
อันนี้ตัวละ72
มึงจะซื้อหรือเปล่าล่ะมึงจะจัดตัวไหนไปลองอะ
อันนี้มันคือแท้แท้จริงเลยนะ
แท้จริงเลยใช่ไหม
แท้จริงเลยมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แท้บ้างอ่ะ
ไม่แอบอ้างแต่แท้จริง
ใช่
เฮ้ยจัดได้ข่าวว่ามันรับน้ำหนักได้กี่ปอนด์นะ
มันทนแรงไฟได้10 ปอนด์อ่ะ
10 ปอนด์เลยฮะ
ใช่
อ๋อ
คือแข็งจริงแล้วก็เบาจริง
นี่ แข็งจริงแข็งจริงนี่น้องๆสำหรับใครที่ถามว่าพี่ซื้อที่ไหนนะครับนี่ครับพี่ซื้อที่ ร้านนี้เลยร้านนี้นี่เขาบอกว่าของมีเยอะมากเลยนี่ลองดูของดิเห็นปะบานแบะอ่ะมีกระทั่งยันปั๊มติ๊กยันเรือนเนี่ยมีหมดเฮ้ยกล่อง API ก็มีนะครับเนี่ยให้ดูเลยเต็มๆนี่ครับสายพงสายพานมีหมดทุกอย่างนะมันจะเป็นตรงสวิงของทีวามเอ้ยแต่ได้ข่าวว่า First Survey เขาก็มาซื้ออะไร KR ที่นี่เหมือนกันใช่ไหม
บางอย่าง
บางอย่างใช่ไหมบางอย่างแล้วก็จะมาซื้อที่นี่กันนะครับคือบอกเลยว่าวันนี้ทุนของเราเนี่ยเดี๋ยวดูเลยว่าเราจัดไปงบวันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวน้องๆถามว่าต่างการทำรถเชงที่แบบว่าแข็งแรงสภาพทนๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะหมดกี่บาทอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวรอของก่อนเดี๋ยวเราให้ดูของมาแล้วทุกคนไหนดูของดิวะ
อะไรแกะโชว์หน่อย
ของมันแบบว่าสมราคาไหมคือต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมซื้อมาประมาณ 2,000 ฝ่า 2,000 เท่าไหร่วะ 2,000 เป๊ะป่ะ
ลูกละ 2,000 เป๊ะ
ดูว่า 2,000 เป๊ะนี่ดูงาน
งานเป็น CNC อ่ะมันไม่ใช่งานแบบกะโหลกกะลา
งาน ใช่ไหมงาน CNC
ไอ้ที่ใช้แพงนี่ไม่ได้กระแดะอะไรเลยนะคือว่ามันเสียเวลาแบบมันใช้ไปดึงแล้วดุมมันยืดเงี้ยแล้วดุมเนี่ยถ้าเราเอาไปใส่ในที่ขึ้นล้อแล้วหมุนเนี่ยมันจะกลมมันจะตรงมากเลยไอ้ถ้าดุมดุ้งมันมีผลกับรถด้วยนะ
เออ ใช่ไหม
ความเร็วท้ายมันจะไม่เกิด
ใช่เหมือนของกูแหละไอสัตว์ดมมีปัญหาต้องไปเปลี่ยนละ 57
เนี่ยแล้วก็เนี่ยก็ดีที่ว่าคือว่ามันมีบูทกลางดุมเนี่ยมันคือว่ามันทำมาเป๊ะเลยไม่เราไม่ต้องไปกลึงใหม่แล้วก็จะเป็นลูกปืนรอบจับมาให้เลยมันจะลื่น
เออ ใช่ไหม อ๋อรอบจัดให้เลยเหรอ
ที่ล้อผมลื่นๆเนี่ยก็คือว่าใช้ลูกปืนที่มันแถมกับดุมนี้มาเลย
อ๋อคือแบบว่าเพราะนี้เลยนี่ซื้อมา2
นี่นะ เนี่ย
อัน
ซื้อมา 2 อัน
แล้วของใครสีส้ม
ก็ของคนฟันเหลืองๆอ่ะ
โจยแบงค์แก้วเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็คือบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึงไม่ทำตรงนู้นคือช่วงนี้มันโควิดเนาะเรารีบซื้อปุ๊บรีบขึ้นเราก็ถ่ายตรงไหนได้เราก็ถ่ายเดี๋ยวตอนนี้เราจบกันตรงนี้แล้วคือตรงนี้อาจจะมีน้อยหน่อยเพราะว่าเรามาซื้อแค่อย่างเดียวเดี๋ยวทีนี้เราไปร้านช่างเดชกันเฮ้ยแต่กูยังไม่เคยเจอนะช่างเดชยังไม่รู้จักเลยว่ะ
ใช่ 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 มีน้อยหน่อย ใช่ เดี๋ยวพาไป
เขาจะกระทืบกูไหมพวกเขาอะ
ไม่กระทืบหรอก
วันนั้นพวกพี่แบงค์ไปแม่งเกือบโดนกระทืบ
พี่แบงค์กวนตีน
เอาเหรออ๋อเดี๋ยวเราไปแบบมีมารยาทดีกว่าทุกคนโอเคไปเจอกันร้านช่างเดชเลยไป
ใช่
โอเคครับน้องๆตอนนี้เราก็อยู่ที่อะไรนะ
ร้านทิ้งเดชยุทธยา
ร้านช่างเดชยุทธยานี่คือบอกเลยว่ากูยังไม่รู้จักนะเฮ้ยมึงเข้าไปก่อนได้ไหมใจกูเต้นตุบตับตุบตับเลยอ่ะวันนั้นกูเสียวมากเลยวันนั้นพี่แบงค์มาแม่งวิ่งพลาดเลย
เย้เฮ้ยวันนี้ไม่มีคนอยู่ลูกน้องลาหมด
เออ ลูกน้องลาหมดเหรอเอ้ยวันนี้รอดไปเอางี้ดีกว่าเข้าไปหาช่างเดชดีกว่าไปมึงนำเลยมึงนำทับเลยเฮ้ยมึงเดินเข้าไปงั้นเลยเหรอเฟิร์ส
ลูกน้องลาหมดเลย เฮ้ยเดินเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนว่ะแล้วไหนเขาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเหี้ยนี่มึงเดินมาแบบว่าเหมือน
นี่ไงเราสั่งกันไว้แล้ว
อ๋อสั่งมาแล้วเหรอ
นี่ยาง
เย็ดเค นี่ยางอะไรเนี่ย
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออก
โอ้โห
แต่เราใช้ยี่ห้อนี้แล้วก็ลุยงามเนี่ย
เย็ดเค
นี่แต่รถพี่แบงค์
ใส่รถแบงค์กันไหนใส่รถกูไหนเนี่ย
แต่รถพี่อยู่โน่นช่างเดชเลยช่างเดช
อ๋อ
โอ้หมวยของอ่ะ
อ้าวสวัสดีครับช่างเดชโอ้โห
มาขโมยของ
เฮ้ยอันนี้ตัวจริงเลยว่ะ
ตัวจริงตัวจริง
เฮ้ยผมไม่เคยเจอพี่เลยเนี่ยพี่
เพิ่งเจอกัน
ผมไม่รู้เลยว่าพี่คือช่างเดชเนี่ย
ใช่ใช่ กินข้าวเปล่า
โอ้เอาเลยพี่เอาเลยลูกพี่วันนี้แบบว่าจะพามาทัวร์ร้านหน่อยอ่ะเด็กๆขอหลายหลายครั้งแล้วอ่ะรอบนั้นสอจอมาลูกพี่ช่วงนี้ลูกพี่นอนดึกเหรอเนี่ย
ได้ ครับ นอนดึกได้รถบ่อย
ไล่รถบ่อยเหรอ
เพิ่งได้พัก
ขอบตานี่ดำดำเตอเลยนะ
ก็เพิ่งได้พักไงเพิ่งกลับจากบุรีรัมย์วันเนี้ย
ได้พักเหรอ ไปช่างเดชอันนี้แบบว่าโอ้โหร้านช่างแบบรถเยอะมากเลยอันนี้ไม่ได้แบบรถลูกค้าเลยใช่ไหมพี่
ลกจัดเลย
รถจัดเลยเหรอนี่วันนี้เด็กๆขอหลายคนเลยบอกว่าพี่มีถังแบบว่าถังพิเศษอาร์มพิเศษแบบย่นแบบสไตล์53อย่างเงี้ยพาจัดชมหน่อยดิพี่พาไปดูหน่อยพี่มันเป็นยังไงพี่แต่ร้านต้องบอกก่อนเลยว่าร้านกำลังเก็บอยู่
กำลังรื้อของเก็บ
เฮ้ยจะบอกเลยพี่มีไดโน่ด้วยว่ะ
แพ้ปะล่ะ
เย็นเคแม่งสุดจัดเลยอะพี่
ตุ้ม
ตุ้มเหรอไหนขอดูของหน่อยพี่ไหนเนี่ยอันเนี้ยที่เขาว่าแบบถังแบบต้องใช้ถังปาดนะถังมีเนียม
ถังเตี้ยถังเตี้ย
ถังเตี้ย
ตัวพิเศษก็คือว่า
ใส่
นี่
หลบทุกมุม
น้ำติ๊ก ดีมได้
อ๋อใส่ติ๊กดินได้คือแบบว่า
เพราะว่ากติกามันระบุไว้ต้องเป็นพลาสติกเดิมไง
อ๋อไม่ต้องติ๊กเดิมใช่ไหมใส่ได้เลยเย็ดโคตรเท่เลยเนี่ยแล้วอาร์มอ่ะพี่อาร์ม
พลาสติกเดิมเนี่ย ต้องรุ่น ก็มีอาร์มตัวพิเศษก็คือว่าสเปคช่างเดชเลย
นี่
ยนต์พิเศษ
คือบอกเลยว่าช่างเดชไล่
นี่
สเปคนี้แรงเลย
สเปคช่างเดช
อันนี้เขียนว่าอะไรพี่
DVY เดชยุทธยา
เย็ดเอาว่ะจ้าโอ้โคตรแจ่มเลยว่ะร้านพี่นี่ของเยอะซื้ออะไรอีกอะวันนี้มาเหมาอะไรอีกอะ
ก็นั่นแหละก็สร้างร้านก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเพราะแฮนด์เรามีแล้ว
แฮนด์เอ้ยแต่ว่าแฮนด์กูมันเป็นแฮนด์ย่นไหม
เออนั่นแหละใช้ได้ไม่เป็นไรหรอก
แฮนด์ย่นใช้ได้ใช่ไหม
นี่
นี่ดูอาร์มครับน้องๆเฮียโคตรย่นจ๋าเลยว่ะ
นี่แต่ว่าเป็นตัวคานแข็งนะตัวย่นแบบพิเศษก็มีเดี๋ยวเอาให้ดู
เด็กจัดอะ ไหนไปดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยโอ้มึงเดินลุยร้านเลยเหรอเขาไม่ว่าเหรอวะ
อยู่ในไหนในนี้อ่ะพี่เดช โดนลุยเลยไม่ว่าหรอกพี่ชายผมเอง
ผมเป็นลูกน้องไม่อยู่ใช่ไหม
แกะได้เลย
แกได้เลยโอเค
อันนี้ก็ตัวย่นพิเศษก็มีสำหรับใครที่ชอบแบบย่นจัดๆนี่เห็นนะเห็นนะ
อ๋อ ย่นจัดๆก็มีเหมือนกัน เฮ้ย
นั่นไง
ช่างเดชผมว่านะถ้าพวกผมขับนี่แบบว่า <laughs> มีหักอะ
ได้ถ้าเป็นรถแข่ง
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักผม80 อะ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นรถแข่งมันใช้ได้ไง
อ๋อใช้ได้ใช่ไหม
แต่นี่ทำเผื่อเจ้าของลองขับมั่ง
อ๋ออันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เอางี้ดีกว่าช่างเดชวันนี้ราคามีเท่าไหร่บ้างพี่
ขายให้น้องมันคนละราคาเปิดเผยไม่เอา
อ๋อเอาแบบราคาปกติลูกค้าซื้อดิพี่
อ๋อ
พูดราคาหน้าร้านเลย
อันนี้ 1,300
1,300
ครับ
ครับแล้วถังอะพี่
มันตัวพิเศษอะ
1,850
ถัง 1,850 เออโอเคใครอยากได้ก็ติดต่อที่ช่างเดชได้เลย
ครับ ครับ
ซื้อได้เลยนะ
ทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้งเดชยุทธยา
ทั้งเพจทั้ง Facebook เฮ้ยผมยังไม่มี
ถ้าไม่ตอบพิมพ์คุยมาเยอะๆ <laughs> คุยต้องไม่ตอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่กลัวเขากระทืบแก นี่แล้วก็อันนี้รถแข่งเหรอลูกพี่
ใช่รถแข่ง
ใช่
เจเคแม่งอุ้ยคันนี้ไม่ลายเฟี้ยวจังเลยอ่ะ
เจ้าของก็เฟี้ยว
เจ้าของออฟเฟี้ยวออกลายเฟี้ยวจัดเลยดูดิแต่ละคันโอ้โหเฮ้ยช่างเดชคันไหนที่ได้แชมป์อะครับพี่
นี่ไง
นี่
คันไหนคันนี้เหรอ
คันนี้ได้แชมป์
เยสน้องดูครับ ลายเฮลิควีนเท่จัด
ก็เพื่อผมได้ที่4พี่เดชที่1เสือกจับฉลากมาเจอสายเดียวกัน
อ้าว สายเดียวกันเรียบร้อยเลย
ใช่ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเลยโอ้ช่างเดชตอนนี้ผมโดนพี่แบงค์โดน57แดกอยู่อะช่างเดชมีวิธีไหนที่แบบว่าให้ผมแดกเขาได้ไหม
ไปด้วยกัน เขาจัดแฮมไป4 ตัวไปลง
ก็ใช่ไงตอนเนี้ย
ใช่ป่ะ
24มาแล้ว 24.2
อ๋ออ้าวแล้วเราใส่แคมตัวไหนอยู่อ่ะ
ของผมใส่
แคมตัวแรกของพี่สัน
แคมตัวแรกอยู่ของผมแค่ 23.7
แคม 6.3 เองตัวแรก
อ๋อ
เขาแดกแล้วตอนเนี้ยตอนนี้เขาปิวเลย
ก็เอาไป 4 ตัว
จีเขาเอารถ
เอาไป4 ตัวเลยก็คงทั่วถึงหมดแห้ละ
เอาโอ
โอ้ไม่รู้กี่คันเลยเนอะ
อย่างนี้ ไม่ถึงเลยตอนเนี้ย
รถไข่วะไปใส่รถไข่วะ
ก็ไปใส่รถแกคันหนึ่งไงแล้วก็รถไอ้แชมป์รถแชมป์คันหนึ่งแล้วตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนที่เหลือ
ซุ่มก็คือว่าถ้าแรงก็ซุ่มอยู่
สงสัยต้องกลับไปจัดแล้ว ถ้าแรงก็ส้มอยู่เหรอ
คงเป็นงั้นแหละเดี๋ยวนั้นละ
เอ้ยไปพาไป ดูโลกึงแกหน่อยดิ
ก็ไม่มีอะไรข้างนอกมันยังรกอยู่ก็ยังไม่อยากพาไปดูมากเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าดีกว่าโอเค
อ๋อมันยังรกอยู่ใช่ไหม เอาไว้รอบหน้าใช่ไหม
แล้วก็มีไดโน่เนี่ยของใหม่
ไดโน่ของใหม่
เดี๋ยวเขารอ
ซื้อมาไม่ได้ใช้ใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช้
ใช้เนี่ยเป็นมันเลยเนี่ย
เลย
เฮ้ย
ใช้แล้ว
ใช้สุดจัด
เขาจะทำห้องอยู่
จะทำห้องอยู่ใช่ไหมโอ้ยถ้าอยู่กลางป่าขนาดนี้ผมว่าเสียงน่าจะไม่ดังนะพี่
รออะไรล่ะ
โอ้ ลั่นเลย
ก็ทั้งคืนเลยเนี่ยทั้งคืนเลย
ก็คือ
ตำรวจโทรมาหาเลย
ใช่เหรอ
ตำรวจเพื่อนกันอะเรียนรุ่นเดียวกัน
อ่า
บ้านมันอยู่ตรงโน้นโทรมาหาเจ
อ๋อบ้าน ดูนู้นเหรอ
จะเลิกได้ยัง พวกกันยังไม่มันโทรมายังไม่เกรงใจเลย
อ๋อพวกกันก็ยังจะบอกอย่างนี้เลย
เดชเลิกได้ยังรุ่นเดียวกันเนี่ย
บอกรอก่อนช่วงนี้กำลังแข่งอยู่ใช่ไหม
กำลังแข่ง
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมร้านเขาก็จะอาจจะแบบว่าวันนี้จะมารกๆหน่อยเฮ้ยแต่มีเรือด้วยว่ะเฮ้ยมีเรือด้วยขี่ลงคลองนี้เลยไหมพี่
ไว้ตกปลา
เอาไว้ตกปลาตกคลองเนี้ยนะ
ของแม่น้ำอ่ะ
แม่น้ำข้างหลังแม่น้ำ
อ๋อแม่น้ำเลยใช่ไหมโอ้ก็ประมาณนี้น้องๆวันนี้เราก็มาที่ร้านช่างเดชแล้วเราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้แกล้งไม่ค่อยอะไรนะถ้ารอบหน้าถ้าแบบว่าอยากให้ผมแกล้งนะก็บอกได้นะทุกคนว่าเดี๋ยวชวนพี่สจมาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนวันนี้ก็เราก็ได้ของครบแล้วพวกชุด53นะครับผมทรงเชงทรงเทวดาตัวน้อยใช่ไหมครับพี่เดช
ใช่ครับ
น้องๆขอหลายคนเลยแบบว่ามาร้านพี่แบบจัดทรงเชงเทวดาตัวน้อยหน่อย
ใช่
ของพี่เหนียวทน
ทน
ดีจริง
ดี
แรงก็ต้องแลกอ่ะ
ขำตาเขาว่ะพี่ผม
นอนน้อยทุกคนเนี่ย
ทุกคนเลยใช่ไหม
ทุกคน
โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นอนน้อยทุกคน
subscribe ด้วยวันนี้ผมไปละ see you again goodbye อย่าลืมนะครับอยากได้ของอะไรนะครับไม่จะไปแคมลูกสูบหัวสูบอะไรของทุกอย่างก็มาติดต่อที่ช่างเดชได้นะทุกคนวันนี้ก็ไปละมาทำตามสัญญาซื้อของไว้เจอกันเทวดาตัวน้อยๆทั้งหลาย